อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนะฮะจะเป็นลักษณะของวัดที่มีสีทองนะครับเป็นสถาปัตยกรรมด้านหลังเหมือนกันนะฮะวัดนี้สีทองทั้งหมดเลยนะครับที่นี่จะมีองค์พระพิฆเนศยืน ที่สูงที่สุดในโลกนะครับแล้วนี่นะครับเราก็เดินมาถึงตรงองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกณตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับมาดูว่าจังหวัดนี้มีอะไรให้เราเที่ยวบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าจังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะคัดเลือกมานะครับว่า สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนี้ที่แบบว่ามาแล้วจะต้อง ไปเที่ยวนะครับจะต้องแวะไปหาแวะไปเที่ยวชมอะไรอย่างเงี้ยครับ มาให้นะฮะว่าจะมีทั้งหมดกี่ที่แต่จุดแรกเลยนะครับที่เราจะพามาก็คือ บอกเลยมาจังหวัดนี้ไม่มาที่นี่ไม่ได้เลยนะครับจุดแรกเลยก็คือวัดหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานเป็นก็เรียกเป็นแหล่งขอพรเนาะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามด้านในแล้วก็เข้าไปขอพรด้านในกันนะครับซึ่งอยู่ด้านในนี้เอง
วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า วัดหลวงพ่อโสธร หนึ่งในวัดที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของจังหวัดฉะเชิงเทรา วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดหงส์ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโสธร ตามชื่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด คือหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะสมัยอยุธยา ตามตำนานเล่าว่า องค์พระได้ลอยน้ำมาพร้อมกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ ก่อนจะหยุดอยู่ที่แม่น้ำบางปะกง แล้วชาวบ้านจึงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดนี้
และด้านข้างของวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็จะติดกับแม่น้ำบางปะกงนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาจนแบบว่า ตรงบริเวณนี้นะครับก็เมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าร้านค้าต่างๆที่จอดรถฝุ่นควันเยอะแยะปัจจุบันนี้คือก็จะเป็นสวนนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเขื่อน ริมน้ำ แบบว่า ดีเลยอะภูมิทัศน์ดีมากเลยนะฮะเนี่ยเราสามารถเดินออกมาได้เมื่อก่อนนะตรงนี้ที่จอดรถ จอดเต็มนะครับแล้วก็ ฝุ่นควันเยอะแยะร้านค้าเต็มไปหมดเลยปัจจุบันก็คือเขาเรียกสร้าง สร้างภูมิทัศน์ดีขึ้นนะครับเนี่ยดีขึ้นเลยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนนะครับแล้วก็เป็นเขื่อนที่แบบว่าสามารถมานั่งชมบรรยากาศของ แม่น้ำบางปะกงได้ซึ่งร่มรื่นมากๆนะฮะนี่ ดูดิเห็นไหม และตรงนี้ก็คือแม่น้ำนะฮะด้านแม่น้ำ ซึ่งน้ำไหลเย็นแบบว่าให้ทำให้จิตใจเราแบบว่าสงบได้นะฮะ ลมเย็นดี นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่มา ฉะเชิงเทราเนาะโดยเฉพาะมาวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับก็จะรู้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามของวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะมีของกินเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝากขนมจากเอ่ย น้ำตาลสดอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินในตลาดด้วยนะครับมาดูว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะแล้วก็มีแบบว่ามีของอะไรน่ากินบ้างนะครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเนาะเราก็ถือโอกาสเข้าไปไหว้ข้างในนะครับแล้วก็พาเข้ามาเดินตลาดกันนะฮะ นี่นะฮะ ร้านของกินเยอะมากนะครับนี่ สามารถเดินมาจับจ่ายใช้ เขาเรียกใช้สอยใช้เงินทองได้เลยนะฮะซื้อของไปฝากได้เลยนะฮะนี่ และวัดต่อไปที่เราจะพามาเที่ยวนะครับก็คือวัดปากน้ำนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอบางคล้านี่เองนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับวัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนะฮะจะเป็นลักษณะของวัดที่มีสีทองนะครับเป็นสถาปัตยกรรมด้านหลังเหมือนกันนะฮะวัดนี้สีทองทั้งหมดเลยนะครับถ้าหากใครอยากเข้ามาแบบมาเที่ยวที่นี่นะครับมาถ่ายกับภาพมาถ่ายภาพกับโบสถ์ที่นี่นะครับสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่แปลกตานะครับ ที่วัดปากน้ำนี่นะครับจริงๆแล้วด้านหลังวัดนี่นะครับเขาจะติดกับแม่น้ำด้วยนะครับซึ่งถ้าเราเดินมาด้านหลังวัดเนี่ยนะครับก็จะมีความร่มเย็นนะฮะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเลยนะฮะเป็นปากน้ำพูดง่ายๆนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมกันนะครับ
วัดปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดเก่าแก่ที่อยู่ติดริมแม่น้ำบางประกง บรรยากาศร่มรื่นและเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ วัดปากน้ำเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา มีชื่อเสียงด้านการเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในละแวกนี้ จุดเด่นคือการตั้งอยู่บริเวณปากน้ำคลองบางคล้า ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำบางประกง จึงได้ชื่อว่า วัดปากน้ำ
และสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่อไปที่เราพามานะครับ ก็คืออุทยานพระพิฆเนศนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เวลาเกิด ใครมาที่ฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่ก็เป็นจุดที่ควรจะมานะฮะเพราะว่าที่นี่จะมีองค์พระพิฆเนศยืน ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ นี่เลยซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เองเนี่ยฮะถ้ามองดีๆจะเห็นอยู่นะฮะทะลุจากด้านนี้ไป ซึ่งอยู่ด้านในนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงดงามด้านในนะครับ เราก็ไปดูว่ามีอะไรให้เราแบบว่า เขาเรียกหลังจากขอพรแล้วเนาะมีอะไรให้เราแบบว่าจับจ่ายใช้สอยหรือ ถ่ายรูปอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ แล้วนี่นะครับเราก็เดินมาถึงตรงองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกณตอนนี้นะฮะตรงนี้นี่อยู่ด้านนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในใกล้ๆกันนะครับ ตรงองค์พระพิฆเนศองค์ยืนเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมี พาหนะเนาะใช้คำว่าพาหนะของท่านก็คือหนูนะครับ ซึ่งในบริเวณเนี้ยก็จะมีเป็นเรียกรูปปั้นนะฮะพาหนะของท่าน กอด เกี่ยวกับผลไม้ต่างๆ เช่นมะม่วงกล้วย ขนุนอะไรเงี้ยนะฮะอ้อยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งภายในบริเวณนี้นะครับก็จะมี ตั้งไว้หลายตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวสำคัญคือจะอยู่ที่เท้า ขององค์รูปปั้นนะครับ ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆจะเห็นจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะอยู่ข้างๆเท้าท่าน นะฮะ ภายในเทวาลัยนี้นะครับก็จะเป็นมีเป็นรูปปั้นนะครับ รูปหล่อเนาะต้องใช้คำว่ารูปหล่อขององค์พระพิฆเนศนะครับและด้านข้างก็จะมีเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร ช็อปนะฮะเราสามารถมา บูชาองค์พระพิฆเนศต่างๆตรงด้านนี้ได้นะฮะเขาจะมีเป็นช็อปเล็กๆอยู่ นะครับ แล้วการจากด้านหน้าขององค์พระพิฆเนศนะครับเดินมา เรื่อยๆก็จะได้มาเจอแม่น้ำนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะติดกับแม่น้ำเหมือนกันนะฮะทำให้มีเขาเรียกความเย็นเนาะ ในส่วนนี้ก็คือบอกว่าอากาศก็จะร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายนะครับ และอีกจุดที่เราจะพามาเที่ยวนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดนี้เลยครับวัดสมานรัตนารามนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีพระพิฆเนศนอน องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าวัดนี้ดังมากนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อมากนักท่องเที่ยวจะต้องแวะมา ไหว้ขอพรกันนะครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่าด้านในเนี่ยจะมีร้านค้าเยอะแยะเลยมากมายนะครับเหมาะกับการแบบว่ามาขอพรเสร็จปุ๊บแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของฝากอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ วัดนี้ชื่อวัดสมานรัตนารามนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรา นะฮะนี่ อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ภายในบริเวณวัดนี้นะครับกว้างมากนะฮะนี่ มีร้านค้ามี ทุกสิ่งอย่าง นะฮะของกินเอ่ยตุ๊กตา นะฮะ นี่นะครับตรงภายในบริเวณวัดนี้นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่พระพิฆเนศนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ อันนี้องค์ใหญ่ฝ่านะครับก็จะเป็นพระพรหมนะฮะนี่อยู่นี่เลยนะฮะ ซึ่งองค์ใหญ่มากนะครับเป็นพระพรหมที่แบบว่าหันหน้าสู่แม่น้ำ บางปะกงนะครับนี่ตรงนี้ที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะฮะแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือรั้วนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับสวยเลยนะฮะ ซึ่งใกล้ๆนี้นะครับก็ยังจะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งเป็นองค์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ งดงามเลยสวยงามเลยนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่ดูดิ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะฮะนี่ บอกเลยนะครับว่าที่วัดนี้คึกคืนมากนะครับร้านค้าเยอะมากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาก็ ลองแวะช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยซื้อของฝากอะไรกันได้นะครับเต็มเลย นะฮะโอเค นี่ด้านข้างนี่จะเป็นพระราหูนะฮะนี่ตรงนี้ นะฮะมีพระช้างเอราวัณด้วยนะครับ แต่เรายังมาไม่ถึงจุดหมายนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปตรงพระพิฆเนศ องค์นอนเนาะ ซึ่ง ต้องเดินไปอีกนิดนึงนะฮะ เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับกับองค์พระพิฆเนศสีชมพูองค์นอนนี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมด้านหน้ากันนะครับ ที่วัดนี้นะครับก็เหมือนกันนะฮะเวลาโดยปกติแล้วมาขอพรนะครับก็จะมี หนูนะครับซึ่งถือว่าเป็นพาหนะของพระพิฆเนศนะครับซึ่งเขาก็จะไปกระซิบข้างหูหนูเพื่อที่ว่าจะให้หนูไปบอก พระพิฆเนศนะครับว่าขอพรอะไรบ้างนะครับก็ตรงนี้นะฮะ อยากได้อะไรก็มาขอเอานะฮะทั้งสองฝั่งเลยตรงนู้นจะมี2ตัวเห็นไหมฮะตรงนู้นก็มีตัวหนึ่งตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งนะครับก็มากระซิบได้นะครับ และที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะพามาเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็คือ ตลาดเก่าคลองสวน100 ปีนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะฮะถ้าเป็นลักษณะของวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่เนี่ยคนจะเยอะมากนะครับแต่ที่เรามาเนี่ยคือมาในวันปกตินะฮะอาจจะดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับไป และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการพามาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถือว่าเป็น จุดสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์นะครับที่เรา หยิบคัดมาบางส่วนนะครับที่พามาเที่ยวนะครับ จริงๆแล้วฉะเชิงเทรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่สามารถไปเที่ยวกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็ลองเที่ยวตามคลิปที่เราพาไปเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็เป็นจุดที่ สวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ที่บอกว่ามีคนไปเที่ยวกันเยอะนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ